ทีนี้ใจเราเหมือนกับเด็กเนี่ย เหมือนกับเด็ก ใจอะไรโง่ ใจไม่ฉลาด ใจเหมือนเด็กเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จะสอนใจได้อย่างไร การจะสอนใจได้ต้องฝึกปัญญามาก่อนจึงจะมาสอนได้ เหมือนคนจะมาสอนคน หรือครูอาจารย์จะมาสอนนักเรียนต้องครูอาจารย์มันต้องฝึกความรู้มาดีดีก่อน จึงมาสอนเด็กได้ ไม่ใช่ว่าคนในคนนั้นในขอในขออ่านขอไข่ ไม่เป็นขอไข่ไม่เป็นเขียนไม่เป็นจะมาสอนคนได้อย่างไร มันต้องเอาคนที่มีความรู้ดีเคยฝึกตัวเองมาแล้วสอนตัวเองมาแล้วนะมาสอนคนอื่นต่อ อันนี้เช่นใด การจะเอาปัญญามาสอนใจเราได้ต้องฝึกปัญญามาดีก่อน ปัญญาต้องมีสลาดมีความฉลาดเหตุผลเพียงพอ จึงสอนใจตัวเองได้เลย ถ้าปัญญาไม่เพียงพอจะสอนใจตัวเองถึงสอนให้ก็ไม่ได้ผล เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้ใจเราเนี่ย มันมีครูอาจารย์ของมันหลักเดิมอยู่แล้วนั่นคือมิจฉา มิจฉาตัวนี้มาจากอะไรมาจากกิเลสตัณหานั่นเอง เรียกว่าสังขารสอนใจ หรือกิเลสสอนใจ กิเลสสอนใจหรือตัณหาสอนใจหรือว่าสังขารสอนใจเนี่ยมันสอนมายาวนาน หลายกัปหลายกันหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน ในใจเรายังถูกกิเลสตัณหาส่วนสอนตลอดเวลา วันหนึ่งสอนกี่รอบ ให้เราคิดดูก่อนว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ใจเราถูกกิเลสสอนกี่รอบ และปัญญาสอนใจกี่รอบ มันสมดุลกันไหม ตัวนี้เองไม่สมดุลกันเลย ถ้าความเคยชินของใจมันจะไปตามกิเลสตลอดเวลา คือไม่มีปัญญาส่วนไหนอย่างไรจะไปสอนใจได้มันสอนไม่เป็น พูดง่ายๆปัญญาที่สอนใจเราเนี่ย มันขาดความเชื่อถือของใจ ปัญญาที่สอนมันไม่มีหลักเกณฑ์สอนที่ดี หลักการสอนก็ไม่มีเป็นหลักการที่ดี ฉะนั้นใจจะไม่เชื่อถือในปัญญาตัวนี้ นำซ้ำเอาหนังสือมาสอน ตามปริยัติปลาไปเนี่ยก็ไม่ได้ผลอะไรเลยเนี่ย ใจไม่เอาหรอกใจไม่รับ แต่นี่ใจมันอยู่มันฟังอันหนึ่งมันฟังคำกิเลสตัณหา คือมันค่อยตามตัณหากิเลสมันค่อยตามสังขารมายาวนาน ปัญญาเราจึงสอนใจมันจึง ไม่เข้า ถึงใจได้ทุกวันนี้มันเปลือกนอก พูดง่ายว่ากิเลสตัณหาอยู่วงใน ใจปัญญาอยู่วงนอก มันจะเข้าไปได้เลย เข้าไม่ได้ มันเจาะไม่ถึงใจปัญญาเข้าไม่ถึงใจ มีตัณหากิเลสฝังใจตลอดเวลา ใจมันยังโง่ตลอดไป เป็นความเห็นผิดตลอดไป จะทำอย่างไรจะให้ปัญญาเจาะไปลึกๆมันถึงใจได้ เพื่อจะไปสอนใจให้เป็น เหมือนกับว่านักโทษจะคุมห้องคุมขังเนี่ย นักโทษจะคว่ำคุมขังเราอยู่เนี่ย เราต้องการให้นักโทษคนนี้ออกจากนักโทษได้ คุมขังได้ทำอย่างไร มันจะมีหลักการที่เราต้องเข้าไปได้ เนี่ยทุกอย่างเป็นอย่างนั้น เราจะไปสอนคนใดคนหนึ่งอยู่ในที่ลึกๆเนี่ยมันถ้าเราไม่มีหลักการเข้าจริงๆมันเข้าไม่ถึง เข้าไม่ได้เลย ก็เหมือนกับว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง เราต้องการแก่น แต่เครื่องมือจะเอาแก่นมานะมันมีไหม จะเอามือเปล่าไปตีเปลือกออกเอาทุบกระพี้ออกเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ มันจะมีเหตุผลหลักการอื่นจริงๆล่ะ ต้องเตรียมมีดเตรียมขวาน เอาไปโค่นไปถากไปถือออกมา ถากเปลือกออกมาถากกระพี้ออกมานั่นแหละจึงจะถึงแก่น ต้องเตรียมตัวอย่างมีหลักการอย่างนั้นอันนี้ฉันใด ปัญญาเรามีอยู่เนี่ยเราฝึกมาดีด้วยอย่างที่ไปเจาะเข้าไปหาจิตใจเรามีอยู่เบื้องต้นจะสอนใจให้เป็น นี่คือหลักของการปฏิบัติเราอยู่ตรงนี้ นี่เป็นหลักสอนใจโดยตรง ไม่ใช่ว่าจะไปทำสมาธิแข่งกันให้มันเสียเวลาเปล่าๆถึงทำมีการเวลา พอประมาณพอสมควรทำสมาธิ ตัวอย่างเราทำงานทุกวันทุกวันเนี่ย มีการเปรียบเทียบได้ว่า งานเราสำเร็จได้เพราะการทำงานไม่ใช่ว่าไปมีการพักผ่อน จำไว้ให้ดี งานทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะสำเร็จได้เพราะการทำงาน ไม่ใช่ว่างานสำเร็จได้เพราะการพักผ่อน แต่การพักผ่อนกับการทำงาน ถ้าทำงานมากกว่าการพักผ่อน งานนั้นจะสำเร็จได้ง่าย และเร็วเร็วด้วย แต่ถ้าเราพักผ่อนมากทำงานน้อยเนี่ยงานนั้นจะสำเร็จได้ยากมาก เพราะงานสำเร็จเพราะการทำงานต่างหาก อันนี้ฉันใด การพักผ่อนในสมาธิเนี่ยถ้าทำมากเกินไป การงานทางปัญญาไม่มีเนี่ยมันก็ เหมือนกันสำเร็จได้ยากมาก มันเสียเวลาเปล่าๆทำสมาธิมากไป ผลงานทางปัญญาไม่มีเลย นี่ว่าการภาวนาในการทำสมาธิก็ต้องทำพอประมาณ โดยเฉลี่ยว่าเอาวันหนึ่ง12 ชั่วโมง เราอาศัยฝึกสมาธิ สักครึ่งชั่วโมงมันก็เหลือกินแล้วนี่เหลือเฟือแล้วนี่ นอกนั้นเป็นปัญญาให้หมดลักษณะอย่างนี้ ปัญญาให้มากกว่าสมาธิ ก็เหมือนการทำงาน การทำงานราชการก็แล้วแต่เขากะเกณฑ์ว่า8 ชั่วโมง ในการทำงานราชการหรือ8 ชั่วโมง แต่เวลาพักงานก็พักกี่ชั่วโมง1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ในการพักงานพักเขานะ แต่การทำงาน8 ชั่วโมงไม่ไง นี่ก็หลักเดียวกันในการปฏิบัตินั่นแหละ การพักงานคือหมายถึงการทำสมาธิเนี่ย การทำงานหมายถึงปัญญา